แม่ซ้ำกำ
ตอนนี้เรามาถึง แล้วเรากำลังสิเอาของลงใส่เรือแล้วก็ เข้าไปอีกครับ เข้าไปอีก2 กิโลเมตร โดยที่มีเจ้าหน้าที่ทหารเพิ่นสิพา เอาเรือเข้าไป อ๋อ
เอาฉันท่านใส่รองเท้า
ในตัวมันเป็นเกาะเนาะ แม่นอันนี้มันลดลงมาซื่อเด้ผมตะกี้มันอยู่เต้นหมดน้ำ
เขาไม่อยู่นี่โดดไปครับ
ก็ท่วมที่แรก
ถ้าถ่วมที่แรกถ้าเหิงนี่
หาสู่
เพราะว่าผาดันยุ่งพวกนี้สิเนาะคนขนาดนี้ผม
ใช่
เขากำลังสิเข้าไปข้างในอีกประมาณ
มีแต่ผู้
2 กิโล
ใช่ช่วยกัน
เพราะอย่างไรกันจะพูดน้อยๆ เออนั่งสั่นเลยเออผู้ใดใหญ่ๆเป็นนาง
พร้อมออกเดินทาง เขาที่เข้าไปในบุญอีกประมาณ2 กิโล
ดีนะทำมามันก็แดดอะ ลูกกาวะ โอ้ยเป็ด
เป็ดลง
เอาไปล้าง
ไม่ป่าไม่มาเนาะ เจอกับบ้านป่า
ถามยังคือโหดร้าย
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
ประจำอยู่นี่โดนไปครับ
แปดมือ
8 มื้อ
ไปไพ่ไปไพ่ไปไพ่ฝากเลย ไม่
คนน่ะ
ไพ่ฝาก เฮ้ยดูคุยออกมาคุยแล้วเลย เป็นเสียง
โหดร้าย
แนะนำ ตัวที่บ้านตรงไหนมา
อันนี้เสาไฟ
ขนาดเป็ดยังมีคู่โอ้ขนาดเป็ดยังมีคู่
อันนี้เป็นถนนนะครับนี่เขากำลังอยู่บนถนนนี่ครับ ขับเรือบนถนนเลย ท่วมคักท่วมสายไฟเบิ่ง ต้นไม้ เถียงนาจม มิดหลังคาเลย ไอเหลียงน้องครับ
ปลูกมะระมะระมะระกินเสียอันนี้เขาเป็นมะระยัดไส้
อ๋อ
อันนี้ข้างสวนผักเพิ่นครับอันนี้
นี่
เพิ่นปลูกมะระว่าซั่นเบิ่ง
เขาออกคุณไหม
หายเบิดเลย
เข้ากัน หลังบ้าน โอ้ครับดีว่า มีงาน ตรงนี้สิของคุณนี่ เออเขารับ
นี่หมู่บ้านครับถึงหมู่บ้านแล้ว
มีแน่นอน
ใกล้แล้ว
ออกได้
เอาไปแวะวัดก่อนสิ เอาเข้ามาใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว
ตอนนั้นมันบอกว่าในหมายถึง
บอกขนาดห้อยน้ำ การหนาม การหนาม
ไม่เออพี่ใหญ่แหม แย่
เรือเริ่มลดแน่แล้ว
เป็นอย่าง
อันเรือทั้งหนาเรือคุ้มค่าย มีคุ้มค่าย
คืออย่าง
ค่าย นายกอบจ นายกอบจสาขาม
อ๋อ
เขามาแจกของกัน ชื่ออะไร
อ๋ออันนี้กับมิตรทหารน้อยอยู่ตรงนี้แล้วเหรอคะ
น้ำก็เริ่มลดแล้วครับนี่เบิ่ง จากห้อยน้ำเก่า
เอาคือพาผู้ข่อยเขาป้า
แต่ว่าเพิ่นก็ยังสัญจรออกไปบ่ได้เพราะว่า น้ำท่วมทางครับเพิ่นก็ต้องอยู่ในนี้ นี่
โอ้เรือผู้ใหญ่
ถ้าสิออกไปก็ต้องใช้เรืออย่างเดียว ถนนตัดขาด น้ำท่วม
ข้าวมันหมานเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปในพุ่นล่ะครับไปในหมู่บ้านแต่ละหมู่แต่ละหลังแต่ละหลัง เอาของที่เราเตรียมมาไปให้เพิ่น
เบิดบ้านนี่ว่าเป็นตาสร้างหม่องใดเลยมันสร้างมันออกกล้วยออกนี่ น้ำฉี่มันออกมา
นี่หอยน้ำครับ
เออเนาะ คุณน่ะเบื้องหน้าคุณ
หัวตะเริ่มลดลง
เป็นที่ เขาจะว่าไปตัวจะเบิ่งนี่แหละเย่เลี้ยวเข้าไป
นี่
เอิ้นวางไงซั่น
เป็นว่านอ
เอิ้นน้อง อยากให้บ่เลย โอ้แล้วมันยังเป็นไอปากกับของบ่ก็เชื่อ
อยากเสียหัว มันฝากโทรศัพท์มา
ลงมาลง
อันนี้ในบ้านก็เริ่มบกลงแล้ว แต่ว่าก็ออกไปบ่ได้คือเก่าครับเพราะว่า ทางเพิ่น น้ำท่วมก็ใช้เรือสัญจรคือเก่า
ไปลากไป
เป็นทหารต้องอดทน
เอาหน้าโก้ว่าอุ้มเอาผู้สาวไอ้นี่ผู้ใหญ่
ถึงบ้านแล้วเราก็สิเอาของไป ที่จุดบริการที่จุดไอ้นี่เพิ่นครับ
เนี่ยไปพยงนะครับ
ฮะ เออซอยพนมเขาอยากว่าต้องดูแหม
เพิ่นตัดไฟบ่
ไฟฟ้าไหมครับใส่ได้บ่
อ๋อแต่ว่าออกไปบ่ได้ ออกไปแล้วใช้เรืออย่างเดียวบ่ครับ มาโดนไปเนาะน้ำนี่ มาได้โดนไปไหนแล้วครับน้ำ โดนเติบ ครับ ไปเข้าไปทางพุ่น
เอาเราเพื่อเด็กน้อยเล่นน้ำเราบ้านนี่ โอ้ยจะว่าน้ำนี่หยัง
นายกคนไปบ้านนั้น บ้านนั้นไหมครับบ้านนั้นบ้านน้อย เราจังสิขึ้นมาที่ไหม ไปเรียนกับบ้านน้อยเดี๋ยวอยู่ครับ
ตอนนี้เขาก็เสร็จภารกิจของหมู่บ้านนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขากำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านแล้วเขาจะไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งกันครับ พอดีมีตาคนในหมู่บ้านเพิ่นมานำเพิ่นสิออกไปทำธุระก็เลยสัญจรเรือมานำ ตอนนี้เรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วครับ เป็นจุดที่สอง อันนี้เป็นชาวบ้านที่เพิ่นอพยพจากบ้านขึ้นมาอาศัยอยู่บนถนนนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมคัก พุ่นนะ ไฟก็ถูกตัด แต่ว่าเขาสินั่งเรือลงไป เพราะว่ามีอีกประมาณ10หลังคาเรือนที่เพิ่นอาศัยอยู่ในหั้นครับ เพิ่นบ่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนาะเขาก็สิ เอาของใส่เรือลงไป โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นพาเข้าไปในหมู่บ้านพุ่นครับ เขาก็สิเข้าไปข้างในกัน
น้อยไปบ่ได้ ตื่นแล้วเนาะ
เขาก็แบ่งของไว้นี่เครื่องนึงเอาไว้ให้เพื่อที่เพิ่นอาศัยอยู่ข้างบนนะครับ ไปครับ เข้าไปกัน
โอ้มองนี่ก็เป็นไฮนามาเด็ก
เขากำลังเตรียมตัว
ดีมันเนี่ย
ใส่เสื้อชูชีพเพื่อที่จะออกเดินทางไปครับ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นสิพาขับออกไป
ประธานศาลาอยู่ทางไหนค่ะ
นั่งข้างบนได้บ่ อันนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ใช้เรือสัญจรเข้าออก
รถเขากับโพดไล่มือแล้วเนาะคนเขาไปแล้วก็ ใช่ยินไม่กี่ยับเลย
บ่มีพี่น้องค่ะ พวกหนูมาจากหนองเรือมาบริจาคถึงค่ะ
เสาไฟครับ ท่วม เขาก็สิขี่เรือ แจกตามบ้านเป็นหลังเป็นหลังเลยนะครับเพราะว่าน้ำท่วม
ตั้งมีเครื่องตั้ง มันก็ได้หลัง
เพิ่นมีแต่คนน้อยอยู่หลังนี่ สามบ้านมีเด็กน้อยพร้อม แพมเพิร์ดอยู่นั่นมีเด็กเล็กบ่ อ๋อบ่มี เลือกบ่อีหล่ายับมาได้บ่
โอ้ยเลิกแล้วเนาะ คุณป้าขา
คือชูมันสิเปียก
อ๋อไม่เอาเดี๋ยวของเนาะ
ดึงเรือเขาอีกนะ ไปทางนี้สิครับ
คือเนี่ยมาต้องเอานะ
เพิ่นก็ขี่เรือออกมานำครับออกมารับ
เอาไปข้างนอกอยู่จ้ะข้างนอกก็ได้
อ่ะวันซื้อๆไป
มันบ่มีรุ่นสตาร์ทมือบ่เอ้ยสตาร์ท
ทหารเรือ
ไปทางหลัง
อ๋อมันบ่ลงแต่เด็กหน่อยก็ลงในน้ำแบบนั้น
โทรศัพท์ครับ
ฟังนะธรรมดาได้ ผมเห็นที่ชัยภูมิเนี่ยโอ่งอ่ะใหญ่ๆกว่านี้ยังได้เลย
บ้านเรา เขาบ่แตกน้อย
เอาจอด
ได้เงี้ยแม่
อันนี้กำแพงเฮียนเพิ่นเด้อครับนี่
พอดี
ท่วมมิด
พอดีก็ไม่เลย
หน้าวิลล่านี่แหละ
ไปได้ก็ติดศาลากลางบ้าน
เออซอยนั้น
เจ้าตัดให้มันเลี้ยว
ไม่ได้ติดกันก็อยู่ในซอยนี้
มีคนอยู่บน
นั่ง
ยายเรายายอยู่เฮียนนี่แหละแต่ว่าเราออกไปใส่ที่ใส่ เอาไปแล้วเดี๋ยว
หน้าหลวงพ่อน่ะ
เราก็ออกมาดอก
เอาดาบไปทั้งหมดเท่านั้นหันหัว
ออกมากลับเรือซื่อๆ เด็กหน่อยระวังน้ำด้วยล่ะจะเอาเนี่ย เบิ่งเด็กหน่อยนะคุ้มเด็กหน่อยมานั่งกลางๆมานั่งกลางๆ
เด็กหน่อยมาอยู่ทางกลางแหม
ไปนั่งคนไปนะ
เดี๋ยวซ้าย
ระวังนะบักลาบักลาพักกันได้ไหมบักลาบักลาบักลาระวังบักลาถอยมา เลื่อนมันวะ เลื่อนหรือมันวะครับ
ไปยากไม่ยาก น้ำคือรถไปยากไม่ยาก
ให้รถเขาได้ก่อน ให้รถทหารเขาได้ ให้รถทหารเขาได้กันนี่แหละเอามาวางไว้กลางบ้าน
เล็กหน่อย
เด็กหน่อยใส่แพมเพิร์ดครับ
อันนั้นน้อยๆแม่
ไม่เคยไม่ใส่เอกบ่
ผู้เฒ่าก็น้ำท่วมก็ไปเงี้ยยากเงี้ยไปเบิดอะไรก็ยังตัว
ไปทางใดพอเลย
เจ้ามันตื่นแล้วล่ะเดี๋ยวนี่
เอาเขาไปทั้งหมดติ
ไทยหนองเรือครับ หนองเรือขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
ตำรวจนำเป็นคนสนับสนุนเรือแต่ว่าของไปไทยหนองเรือเอาเรือคือกันเดี๋ยวนี้
เอากลับมาน้ำกันนั่นล่ะ
เรือกับมาน้ำกันแหม
โอ้ยมาต้องการให้มันผิดอันนี้ครับมาเลย
นี่ละได้มาน้ำกัน
เดี๋ยวมาต้องกัน
ตำรวจน้ำก็ใช้หนองเรือ
ไทยหนองเรือ
ไอ้ตัวมันก็มาคำนี้เนี่ย
นี่สองคนหรอก
นายถ่ายนะ
นั่นเด้จังหน่อย
ชาวบ้านเพิ่นก็ทยอยออกมาครับมารับของบริจาค
เด็กคุณแม่
เอาไปสามอัน
ที่เขาเตรียมมา
จ้า
เอาเขาเนี่ย
มันเปิดบ่
มีเด็กหน่อยปะครับ
ใส่เอ็ด ใส่เอ็ดหมู
มันนี่แต่เอ็ม
อ๋อ
เอ็ด
ยุใส่ ยุใส่ค่ะ
เพิ่นก็ฮู้จักว่ามันสิมาเพิ่นก็สร้างไว้จริงๆเหมือนเนาะ
455460 64
ให้เจ้ากันล่ะ โอ้ยอย่าเล่นเถอะน้ำมันเปียก วางไว้เอา พี่เลยนะเอาเจ้าวิ
เอาไว้เลี้ยเพิ่นน่ะเอาไว้เลี้ยเพิ่นน่ะนะ
เรียบร้อยครับ อันนี้หลังสุดท้ายเขาก็สิเดินทางออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เอาไว้เลี้ยเพิ่นรถจ้า
ไปเดินทางกลับ หลังสุดท้ายเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ